สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ หลังจากที่แบบสรรหาอะไรกินก็แบบโอ้โห ของอร่อยทั้งนั้นเลยอยากกินของไม่อร่อยบ้างนะคะ ก็เลยแบบแม่ทำให้กินหน่อยนะคะพอเจอแต่ของอร่อยแล้วอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะเข้าใจไหมแม่ก็เลยจัดการทำก๋วยเตี๋ยวให้กินนะคะ คนอะไรทำน้ำยังไม่อร่อยเลยนะคะ อ่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ สูตรตั้งแต่สมัย นั่นแหละเคยทำขายตั้งแต่ตลาดที่ตลาดแกรนนะคะ ตั้งแต่สมัยที่แบบนั่นแหละจนสมัยที่แบบแม่มือเติบจนโอ้นั่นแหละล่มจมเลยเจ๊งไม่เป็นท่าเลยนะคะนั่นแหละวันนี้แม่ก็เลยกลับมาทำให้กินใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้พี่เค้กก็เลยมีโครงการอย่างหนึ่งว่าอยากไหนๆก็มีแต่ร้านของอร่อยอยู่ในหัวหินแล้ว ลองมีร้านไม่อร่อยสักร้านหนึ่งจะเป็นอะไรไปนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ สูตรดั้งเดิมอร่อยมากอร่อยเตะตีนอร่อยกัดตีนนะคะกลิ่นนี่อยู่ท้ายตลาดนี่หอมมายันหน้าตลาดเพราะอะไรตดนะคะ ไม่ใช่อะไร เข้าใจไหมก็เลยก็ตัดสินใจว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวก็ขายแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ประเด็นนะมันอยู่ตรงที่ว่า ไม่รู้จะตั้งชื่อร้านว่าอะไร ฉะนั้นนะคะ ช่วยให้เพื่อนๆส่งชื่อเข้ามาหน่อยแต่ถ้าชื่อไหนกระแทกใจแม่หรือว่ากระแทกใจพี่ cheezecake นะคะ โอ้จะให้กินฟรีตลอดปีตลอดชาติเข้าใจไหมโอเคไหมแล้วเราก็จะเปิดเร็วๆนี้นะคะ ไม่น่าจะเกินเดือนหน้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เชิญชวนให้มากินด้วยละกันนะคะสำหรับของที่ไม่อร่อยนะคะ ก็ แนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นนี่เลย เนื้อหมูวันไหนหมูหมดเอาอันนี้เป็นหมูตุ๋นนะคะ หมูตุ๋นสูตรแบบ วันไหนโอเค ถ้าเกิดวันไหนหมูหมดนะ เอาหมามาทำแทน โอเคปะ โอเคนะคะงั้นก็ฝากกันไว้ด้วยอย่าลืมนะคะ ส่งชื่อเข้ามากันเยอะๆนะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ใครมันจับกล้องมันจับอะไรของมันมันจับซะกูไม่สวยเลยวันนี้ ยังไงแม่ แม่ โอ้โห ไม่ธรรมดา